สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์หญิงที่ช่อง YouTube เซลล์หญิงโตโยต้าโคราชอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หญิงก็จะมารีวิวรถที่เป็นรถตัวใหม่เลยเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมนี้เลยก็คือ Toyota Yaris ATIV รุ่นที่เป็นไฮบริดนะคะ รุ่นนี้ก็คือรุ่นที่เป็นรถ Full Hybrid แบบ Full Option เลยนะคะสำหรับรถที่อยู่ในกลุ่ม B segment นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ให้ความคุ้มค่ายังไง แล้วก็รูปลักษณ์บอดี้แต่งอะไรที่โดดเด่นขึ้นมาบ้างนะคะแล้วหญิงจะพาลูกค้ามาชมเริ่มที่คันแรกเลยค่ะ คันด้านซ้ายมือหญิงนะคะ คันนี้จะมีทั้งหมด 2 เกรดรุ่นนะคะ ก็คือมีพรีเมียมและ GR Sport ซึ่งคันนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ ราคาค่าตัวในรอบเปิดตัวอยู่ที่ 719,000 บาทนะคะ ซึ่งจะมีการปรับราคาขึ้นหลังจากนี้นะคะ ประมาณช่วงหลังธันวาคมนี้ไปจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะคะ ซึ่งบอดี้ในรุ่นนี้ก็คือจะคล้ายคลึงกันกับรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปหรือเครื่องน้ำมันนั่นเองนะคะ แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของขนาดเครื่องยนต์ขึ้นมาจากเดิมนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเบนซินนะคะ ก็จะเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,200 ซีซีนะคะ แต่ในรุ่นนี้ก็คือให้เครื่องยนต์มาอยู่ที่ 1,500 ซีซีนะคะ 4 สูบ 16 วาล์ว ตัวนี้ก็คือเครื่องใหญ่จัดเต็มนะคะ รองรับกับสมรรถนะรถได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ สำหรับแรงม้าของรถที่เป็นไฮบริดนะคะ อยู่ที่ 111 แรงม้านะคะ บอกได้เลยว่าเร็วแรงสะใจแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ และก็ความพิเศษของรุ่นพรีเมียมนี้นะคะ ก็คือเขาให้การประหยัดน้ำมันมาถึง 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ตัวนี้ทำได้ดีเป็น Best in Segment ของ B segment เลยนะคะ ดีกว่าคู่แข่งด้วยนะคะ รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาชมบอดี้นะคะสำหรับรุ่นพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ก็คือ ให้ความพิเศษล้อแม็กตัวนี้จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ดีไซน์ของล้อแม็กก็จะอยู่ที่ 10 ล้ออัลลอย 16 นิ้วนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ไฟด้านหน้าก็เป็น LED นะคะตัวนี้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าหลัง เทคโนโลยีในรุ่นของพรีเมียมก็ให้มาจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ก็มีกล้องรอบคัน แล้วก็พวกโตโยต้า Safety Sense ก็ให้มาด้วยนะคะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลย ในวันนี้นะคะ หญิงจะพาลูกค้ามาชมรีวิวทั้งคันนะคะ รุ่นที่พิเศษกว่านี้ก็คือจะเป็นรุ่นท็อปเกรดแล้วนะคะ ในตอนนี้เลยก็คือรุ่น GR Sport ด้านนี้เลยนะคะ สังเกตได้ว่าคันแรกที่หญิงพาไปดูกับคันนี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ด้านหน้า เพราะว่ารุ่นนี้เขาเป็นรุ่น GR Sport Top Grade ให้มาในเรื่องของตัวรถนะคะ ที่มีการตกแต่งตัว GRS Aero Package มาจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ค่าตัวเขาอยู่ที่ 769,000 บาทนะคะ ซึ่งมีสีหลังคาดำด้วยนะคะ ในเกรดรุ่นนี้ก็มีสีขาว สีแดง สีดำนะคะ แล้วก็แต่งหลังคาดำมาจากโรงงานได้ด้วยนะคะ รูปลักษณ์ด้านหน้าก็จะได้ไฟหน้าที่เป็น Full LED มาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนคันนี้ก็ให้ในเรื่องของไฟที่เป็นไฟ Sequential Shift มาด้วยนะคะ และมากกว่านั้นในเรื่องของชุดแต่งที่เป็น GRS Aero Package นะคะ ตัวนี้เพิ่มตัวฟินเพิ่มเติมขึ้นมา นี่ ตัวนี้ก็คือจะให้ในเรื่องของหลักกลศาสตร์การลู่ลมนะคะทำให้รถมีความสปอร์ตนะคะ ไปได้เร็วแรงยิ่งขึ้น แล้วก็ลดเสียงในห้องเครื่องยนต์ได้ด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของตัว GR Sport ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ให้ในเรื่องของความพิเศษการปรับสมรรถนะของตัว Stabilizer Bar นะคะ ก็คือให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็คือทำให้รถมีความหนึบมากยิ่งขึ้นค่ะ ความสวยงามที่มาจากด้านหน้า มาถึงด้านข้างนะคะ ตัวนี้ได้ในเรื่องของล้อแม็กที่ปรับขนาดใหญ่ขึ้นเป็น 17 นิ้วค่ะ ดีไซน์นี้มาจากโรงงานเลยมาพร้อมกับยางที่ให้เป็นยางดันลอปมาจากโรงงานเลยนะคะ บอกได้เลยว่าช่วงล่างนิ่มแน่นอนค่ะ ในส่วนของด้านข้างกระจกมองข้างก็จะให้เป็นสีดำเงามา และมาพร้อมกันกับ Blind Spot Monitor นะคะ ซึ่งระบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ถ้าเกิดมีรถที่มาด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์สีส้มๆเตือนที่กระจกมองข้างดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็หลังคาดำวันนี้ก็ได้มาจากโรงงานนะคะ ยอดนิยมมากเลย เพราะว่าเพิ่มความสปอร์ตนะคะ ปกติก็จะมีเฉพาะในรุ่นของที่เป็นรุ่นตัวใหญ่กว่านี้นะคะ ตัวนี้ก็ใส่มาให้ในรุ่นนี้แล้วนะคะ พิเศษมากๆเลย ส่วนระบบมือเปิดต่างๆนะคะ ก็จะเป็นระบบแบบเซ็นเซอร์นะคะ ก็ มีมาในรุ่น ATIV อยู่แล้ว อันนี้ก็คงเดิมมาไว้ให้ด้วยนะคะ นี่ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลยค่ะ ด้านท้ายเริ่มจากตัวหลังคาเลย อันนี้ก็ให้ครีบฉลามเป็นสีดำสีตามของหลังคาดำมาด้วยแล้วนะคะ ด้านท้ายด้านหลังตัวนี้นะคะ ก็จะมีชุดสปอยเลอร์ที่มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตอยู่แล้วที่มาจากโรงงานนะคะ ตัวด้านท้ายก็จะมีตัวสเกิร์ตที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ความสวยงามก็ประมาณนี้เลยสำหรับรถที่เป็นรุ่น HEV นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ตัว Yaris ATIV แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นตัว HEV มาจากโรงงานเลย ไฟท้ายก็เป็นแบบเลี้ยว sequential shift หรือไฟท้ายเป็นเลี้ยววิ่งนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็สปอร์ตมากขับขี่บนถนนสวยหรูแน่นอนค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายความพิเศษของเขาก็คือการเปิดฝากระโปรงท้ายจะเป็นแบบสปริงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าแต่สปริงจะเด้งขึ้นมาทำให้รถเปิดง่ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ได้มาในรุ่นนี้เลย ส่วนฝาท้ายนะคะในส่วนของกระบะท้าย ตัวนี้ก็กว้างขวางใหญ่โตเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้มีการเก็บตัวแบตเตอรี่ไฮบริดไปไว้ที่ ผู้โดยสารฝั่งด้านหลังนะคะทำให้พื้นที่ใช้สอยตรงนี้ก็จะกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ที่เป็นแบตของตัวรถอันนี้เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าใช้งานก็จะสะดวกง่ายใช้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ยังไม่มียางอะไหล่แต่ว่าให้ในเรื่องของชุดปะยางมานะคะสำหรับรถที่เป็นไฮบริดก็จะ save ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วย ทีนี้พูดในเรื่องของประหยัดน้ำมันในรุ่น GR ก็จะลดลงมานิดนึงนะคะ การประหยัดน้ำมันของรุ่น GR จะอยู่ที่ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาให้ในเรื่องของการปรับจูนเครื่องยนต์มาทำให้รถมีความหนึบความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวชักตัวฟินด้านหลังก็จะมีมาให้ด้วย คันนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบความเร็ว ความแรงความสปอร์ตอย่างแนะนำคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยสำหรับรถที่ได้ทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดเครื่องยนต์ 1,500 แล้วก็การประหยัดน้ำมันจริงๆแล้วก็ถ้าขับดีๆเลยอะค่ะ บางท่านที่เคยใช้ไฮบริดมาอยู่แล้วก็จะรู้ว่าจริงๆถ้าขับแบบประหยัดประหยัดดีๆเลยจะได้ประมาณเกือบ 30 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้งานการขับขี่ด้วยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชมภายในเนาะว่าความเท่ความสปอร์ตแล้วก็มันกว้างขวางแค่ไหนนะคะนี้เลย ในเกรดรุ่นที่เป็นไฮบริดทั้ง 2 รุ่นนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสังเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวภายในก็จะมีการบุหนังด้านข้างมาให้เรียบร้อย มีการตกแต่งแบบ gloss black นะคะ ก็คือจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ภายในกว้างขวางมากเลยนะคะ แล้วก็ในจุดที่เป็นด้านหลังเราจะเสริมตัวแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของจุดชาร์จ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวหญิงจะลองนั่งให้ดูนะคะว่าภายในเขาเนี่ยค่ะ กว้างขวางแค่ไหนนะคะ ส่วนตัวหญิงเป็นคนที่สูงประมาณ 163 นะคะ อันนี้หญิงจะลองนั่งให้ดู โดยปกติ ATIV จะกว้างอยู่แล้วนะคะ ในรุ่นนี้ก็ถ้าเกิดลูกค้าที่เป็นวัยทำงานเนาะวัยรุ่นที่ชอบสไตล์แบบนี้จริงๆกว้างมากเลยนะคะ ระหว่างขาแล้วก็ headroom นะคะ แล้วก็ legroom ก็ถือว่าได้ดีมากๆเลย แล้วก็เบาะหนังนะคะ สังเกตว่าเขาจะมีความบุตัวหนังสังเคราะห์ตรงนี้ค่ะมาให้เบาะหนังก็จะนุ่มเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ ในรุ่นที่เป็นน้ำมันยังไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะรุ่นนี้ก็ทำมาให้ได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะในเรื่องของเบาะเราจะปักถ้าเป็นรุ่น GR จะปักหัวหมอนเป็นลาย GR มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของคอนโซลหน้า พวงมาลัยก็จะให้เป็นหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของมาตรวัดหน้าจอมาตรวัดผู้ขับขี่จะอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ แล้วก็เครื่องเสียงจะอยู่ที่ 10.1 นิ้ว ถือว่าใหญ่หน้าจอใหญ่ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายแน่นอนค่ะ ในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ก็จะให้ในเรื่องของ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบไร้สายด้วย ตัวนี้เป็นหน้าจอที่เป็น Signature ของ Toyota ของเราเลยนะคะ สามารถใช้งานได้อันนี้ทัชสกรีน ไวต่อการสัมผัสมากๆเลยนะคะ ความสวยงามของคอนโซลนี่เลย อันนี้ก็คือให้ไฟตกแต่ง Ambient Light มาด้วยนะคะ ซึ่งปรับได้ทั้งหมด 64 เฉดสีเลย ลูกค้าสามารถปรับตั้งค่าตามความชอบแล้วก็ตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็มีการตกแต่งความเงา ความเป็น gloss black เพิ่มเติมขึ้นมาและที่สำคัญเขาบุหนังมาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือวัสดุอุปกรณ์ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของแอร์นะคะนี่ก็ให้มาเป็นแอร์ออโต้ความพิเศษของเขาก็คือได้เป็นกรอง PM 2.5 มาให้ด้วยนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับรถที่ให้ในเรื่องของความปลอดภัยทั้งกับตัวรถแล้วก็ผู้ขับขี่นะคะ ตัวนี้ข้างในห้องโดยสารสดชื่นแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของวัสดุอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมก็จะได้ในเรื่องของ Wireless Charger เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ จุดเชื่อมต่อชาร์จต่างๆ มีทั้งแบบ Type C แล้วก็แบบ USB ได้เลยนะคะ อันนี้ก็ตอบโจทย์ทุกวัยนะคะ แล้วก็มีช่องสำรองนะคะ ไฟให้ด้วยนี่ยาวมาจนถึงเรื่องของเกียร์ค่ะ ตัวนี้เกียร์จะเป็นแบบ eCVT นะคะ เป็นเกียร์ที่มากับรุ่นไฮบริดซึ่งการเข้าเกียร์เนี่ยจะนุ่มนวลมากกว่าเกียร์ CVT ด้วยนะคะ เพราะว่าใช้ในเรื่องของไฟฟ้าเข้ามาร่วมด้วยในการใช้เกียร์และก็พวงมาลัยด้วยนะคะ ในเรื่องของเบรกมือก็จะได้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเบรกโฮมาให้ด้วยนะคะ นี่ก็จะมีการปรับตั้งไฟได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ หญิงแอบเห็นว่าในเรื่องของการทำวัสดุที่เป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ ก็คือเขาทำออกมาได้ดีเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะคะ จะให้ในเรื่องของเก็บ detail เป็นโครเมียมแบบนี้มาด้วยเลยนะคะ อันนี้จริงๆแล้วตัวจริงคันจริงสวยมากเลยนะคะ ประมาณนี้เลย ความเป็น GR ก็จะมีกิมมิคเพิ่มเติม สัญลักษณ์ GR ที่พวงมาลัยมาให้ด้วย และแน่นอนว่าในรถคันนี้นะคะ ให้เทคโนโลยีความปลอดภัยที่มีทุกอย่างของ Toyota มาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Safety Sense นะคะ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ ระบบที่สามารถเสริมความปลอดภัยได้ แล้วก็ Cruise Control ที่เป็นแบบ Follow นะคะ ก็คือตามรถคันหน้าได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องรอบคันนี่เลย สามารถกดดูกล้องรอบคันได้ที่หน้าจอแบบนี้นะคะ ในเรื่องของการถอยหลัง หรือในส่วนของรอบคันนี้ก็คือปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ลูกค้าที่กลัวว่าฟังก์ชันไหนที่มีใน Toyota แล้วไม่ให้มาอันนี้บอกเลยนะคะ ไม่มีกั๊กก็คือให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่เลย ให้กล้องบันทึกภาพแบบของแท้นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ที่ลูกค้าเป็นเจ้าของรถได้เลยเช็คไฟล์เช็คอะไรต่างๆ ผ่านโทรศัพท์ได้เลย อันนี้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากเลยนะคะ ในเรื่องของด้านบนก็ไฟต่างๆ ในห้องโดยสารแน่นอนว่าเราให้เป็นแบบ LED มาอยู่แล้วนะคะ รอบคันเลยตัวนี้ไม่มีกั๊กเลยนะคะ แล้วก็ให้ในเรื่องของนี่ที่เก็บกล่องแว่นตานะคะ ในส่วนของความพิเศษมากกว่านั้นก็คือ ม่านบังแดดให้กระจกมาไม่ใช่ให้แบบเล็กๆนะคะ ให้มาแบบนี้ใหญ่สะใจมากๆเลยสำหรับใครที่เป็นสายชอบส่องกระจกแต่งหน้านี้ แต่งหน้าในรถ ก่อนไปทำงานนะคะ ขึ้นมาชิลๆในรถได้เลยนะคะ ประมาณนี้ลำโพงให้มาทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นแบบไพโอเนียเสียงทุ้มในห้องโดยสารบอกเลยว่าสะใจแน่นอนจริงๆขับไปเที่ยวนะคะ ในรถเนี่ยแทบจะไม่อยากจะลงรถเลยเนาะเพราะว่าเขาให้ระบบความปลอดภัยมาจัดหนักจัดเต็มเลย ไฟหน้าก็เป็นแบบออโต้ต่างๆนะคะ ถือว่าทำออกมาได้ดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ โอเคค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถที่ออกมาใหม่ Toyota Yaris ATIV Hybrid นะคะ มีทั้งหมด 2 เกรดรุ่นนะคะ ตอนนี้หญิงก็พาไปดูทั้งรอบคันภายนอก ความสวยงามและภายในความสะดวกสบายแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถนะคะ อยากให้หญิงแนะนำในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ หรือว่าลูกค้ายังอยากรู้ว่าค่างวดหรือการซื้อการผ่อนเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเซลล์หญิงได้นะคะสำหรับรถโตโยต้าของเรานะคะ เรามีการถ้าเกิดว่าลูกค้าจองหลังจากช่วงสิ้นปีนี้นะคะ อาจจะมีการปรับราคาขึ้นนะคะเพราะว่าราคานี้จะเป็นราคาช่วงเปิดตัวนะคะ เซลล์ย้ำนิดนึงเพราะว่าช่วงเปิดตัวเนี่ยโตโยต้าจะให้ความพิเศษสำหรับลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้ามีคำแนะนำติชมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเซลล์หญิงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หญิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเซลล์หญิงนะคะ เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เซลล์หญิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ